ในเมื่อป้าอยากจะช่วย ป้าช่วยแล้วป้าพามาแล้วล่ะ บางอย่างที่ป้าตำหนิได้ ป้าก็ตำหนิ แล้วหลายคนก็บอกว่าบางทีเรื่องไม่ดีเลวร้ายอะไรก็พูดกันเงียบๆไม่ได้ออกสื่อให้เห็น
สองห้าสามห้า
ใครนะพูดอ่ะ อะก็มีแต่คนที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละนะ บอกว่าเฮ้ยอยู่ข้างในมันมีเรื่องเลวร้ายตั้งเยอะตั้งแยะเขาไม่เอามาพูด นะพอพูดก็เป็นประเด็นขึ้นมา อย่างตองนี่เป็นหลานป้าทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกป้าเป็นคนเอามาไม่มีช่องไหนเอามานะ ไม่มีช่องไหนเอามา ป้าแตนนี่แหละเป็นคนเอามาแล้วบอกให้เอามาเอง แต่เอามาแล้วบางอย่างก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน
หนาขึ้นซุมื้อซุมื้อเด้
มีบางอย่างก็ต้องคุยกัน
แอน
ค่อยกินข้าว
บางอย่างที่ไม่พูดที่ป้าดูตั้งนานแล้วคือไม่พูดก็คือ
เจ้าจะไปว่าหัวหน้าข่อยอ้วนไหมล่ะ
ไปเบิ่งตีหน้าเด้อ
ไม่พูด แต่ด้วยคำ
เจ้าจะว่าหัวหน้าข่อย
คำพูดบางคำเนี่ย
ตีหน้า
เจ้าจะว่าหัวหน้าข่อยอ้วนไหมล่ะ
มันไม่เหมาะสมแล้วป้าก็ได้ยินมาแล้วก็รู้สึกว่า
เข้าไปก็ดี อ้อนี่ อ้อไว้แน่น
อยากจะพูดคำนี้ออกไปให้เป็น
พอยังไม่ได้โอนเลยเนาะ
บวมออกบวมออกแต่ละคนอยู่
ความรู้สึกที่ว่า ถ้าลุงหว่างมาอยู่กับเราถ้าย่าหนิงมาอยู่กับเรา
เอาจากเปอร์เซ็นต์ ห้าเอ้ยมีแม่นเลยเนาะห้าเปอร์เซ็นต์
แล้ว หรือว่ามีคนอื่นมาอยู่ด้วยแล้วได้ยินคำอย่างนั้นน่ะมันโอไหมล่ะ
เอาไอ้ใจใจเอง
คนเรามันก็ต้องมีน้อยมีน้อยบ้าง
ลงโอให้ไอ้แล้วก็ได้
แต่น้อยใจของป้าเพราะว่าทุกคน ได้มาจาก เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็ควรจะรับรู้บ้างบางทีป้าน้อยป้าก็กลัวทัวร์ลงเหมือนกันนะเมื่อเช้า ป้าไม่ดูไลฟ์ไม่ดูคลิปเลยลงแล้วก็แล้วเลยเลย นะ แต่ไอ้ประหลาดใจไม่เท่ากับไอ้ตัวดำแจ๊ะนี่แหละ ออกไวมากเมื่อเช้าเนี่ยกี่โมงเองนะป้าลงคลิปแค่ไม่เท่าไหร่เอง
ฝากถึงดำแจ๊ะนะครับ
คือเวลาเรื่องคนอื่นนี่เสือกดีแท้ๆนะ เรื่องคนอื่นนี่เสือกดี รู้ไว อ่ะโกหกได้ตลอดเวลาโกหกทุกที่ขณะที่ที่เขาห้ามโกหกก็ยังโกหกเลย ความจำก็ค่อนข้างจะเริ่มเสื่อมนะ เดี๋ยวจะเตือนความจำให้เอาเรื่องเดียวดีกว่านะ นะเอาเรื่องเดียวดีกว่า ใครนะที่ไปนอนเฝ้าอยู่โรงพยาบาลน่ะ นะคุณพันษาขอบคุณค่ะ นะดำแจ๊ะ ใครที่ไปนั่งเฝ้าอยู่โรงนอนเฝ้าอยู่โรงพยาบาล เออ ใครถามจำไม่ได้ค่ะ มันจำไม่ได้ว่าใครไปนอนเฝ้า โอ้โห
กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ของช่องมนโอมด้วยนะ
แค่เรื่องจริงยังไม่กล้าจะพูดเลย
ขอลาไปก่อน
เอ้ย
บ๊ายบายค่ะ
พอเรื่องจริงปั๊บทำเป็นความจำเสื่อมจำไม่ได้ อ้าว พอเรื่องโกหกนี่สมองมันทำงานไวมากนะ คิดได้ปั๊บปั๊บปั๊บเลย ภาพไม่มีในสมองเลยปากมันโกหกออกไปไง เดี๋ยว เดี๋ยวได้ฟังความจริงกัน สู้หัวดับตับไหม แต่นะ ถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะเต็มที่แล้วมันจะมายุ่งกับฉัน คุณต้อมสกลแฟมิลี่ขอบคุณมากค่ะนะ ถ้าแน่จริงก็อยู่ใครอยู่มันอย่ามาวุ่นวายนะ ถึงจะหากินไม่ได้ก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองหน่อย เออ แหมแล้วบอกเกลียดเสียงหัวเราะเกลียดเสียงหัวเราะวันนี้เอาคลิปไปตั้งทั้งคลิปเลย ยิ่งกว่าเสียงหัวเราะแฮ่ๆแป๊บเดียว มันทุเรศ
ปิดแล้ว
บอกนะ เออ นะก็ให้ดูแลครอบครัวตัวเองดูแลผัวตัวเองด้วย รู้สึกว่า ฮะ
พอได้บ้าง
ฮะ อ่ะได้อยู่
อืม ส่งมา
ดูแลครอบครัวตัวเองให้มันดีๆนะลุงหว่างไม่ต้องห่วงแกหรอกนะ ถึงจะเป็นเอ่อบางคนมีคอมเมนต์เข้ามามีในไลน์เข้ามานะหาแอดมิน บอกว่าน้องตองก็เป็นหลานป้าเหมือนกันนะถ้าเป็นหลานช่างวาก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวไงเพราะตอนอยู่กกอกเขาเห็นเขาเห็นไอ้พวกนี้เป็นหลานหรือเปล่า เคยได้ช่วยเหลือหรือเปล่า ไม่มี แต่พอเราเอามาตรงนี้เป็นไงเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นห่วงเป็นใย เออ พอพูดหน่อยพอป้าพูดหน่อยก็หาจังหวะได้จังหวะ ไม่เข้าใจเหรอเดี๋ยวก็โดนแกง ล่อเสือออกจากถ้ำเป็นไง เอาหน้าแหกเลย รู้จักทำมาหากินบ้างศักดิ์ศรีของจอมีหรือเปล่า อะ แต่ว่าศักดิ์ศรีของจอรอเนี่ยมันมีนะอย่าเอาไปหากินบ่อย มองไม่เห็นนะมันเงาตรงเนี้ย เพราะว่ามองไม่เห็นคอมเมนต์นะมันเงา
สติกเกอร์มันแนมเห็น
มันก็เขา
อ่า มองเห็นแต่สติกเกอร์สีส้มไม่ชัดเจนเลยนี่ นะ
สีส้มสีฟ้านี่ชัดเจนเลย
คอยละเงือดไหล
D R O บ้านนอกนี่เห็น
คอม
ดาว
ไหมเนี่ย
ดาวค่ะ
คอมเมนต์มันว่าเห็นหรอสติกเกอร์เห็นซัด
อ่านไม่ออกดาวบ้านนอก
คุณดาวอืมคุณดาว
อ่าอะไรน้อยเนาะภาษาอังกฤษอ่านแต่ family
ฮาวาย ดาวฮาวาย ดาวบ้านนอกฮาวาย
ขอบคุณมากค่ะแต่ถ้าเป็นสติกเกอร์มันจะเป็นสีเข้มเลยไงมันก็เลยมองชัด
ถ้าถ้าอยากให้อ่านก็ต้องเป็นสติกเกอร์
อ่ะ
ผู้ใดดำแจะ
เรียนเลยเหรอวะ
ฮะ
ผู้ใดดำแจะ
อันนี้อันนี้คือประเด็นหลักเลย
มันก็ดำใจกับป้านี่ละ
อันนี้คือประเด็นรักประเด็นรักของคลิปข่อยนะ
กับป้านี่ละดำแจ้เขาป้ากับบ่ได้ขาวจังว่า
อ๋อเดี๋ยว
วิว
ดำแจ๊กับป้านี่ละ
โอ้ใครคือดำแจ๊ะ
อืมกำลังจะเฮ็ดคอกแพะไว้อยู่
โอ
อื้มเสผัวไปเฝ้า
จะมาไปเลยนะตัวเจ้าขา
คอกแพะป้าก็คือกันนั่นล่ะป้าสิให้ผัวไปเฝ้าเพราะว่า ป้าสิมีเวลาไปเสริมสวยจักไปเสริมหยังแหน่
โอ้
แต่ว่า รถเก่าเขาได้ขับว่าได้แข็งแต่ขับเป็นอยู่
ฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าขับรถเป็นติ
เป็นได้แห่งพ่อได้แข็ง
โอ้
ถ้าพอเห็นว่าคลิปเป็นขับรถไม่ดีน่ะแปดนาที
โอ้ โอ้ขับรถเป็นวะสันเถาะ
เป็น
โอ
ขับ้รถเป็นหายคนก็เป็น
โอ้ว่าสันเถาะ เอาก็
อ้าวถ้าเป็นจะเข้ามาก็เข้ามาใครไม่ตามใครมาตามหาควายตรงนี้ก็มานะคะ แล้วก็มีเราจะฝากส่งไปให้ดำแจ๊ะนะคะ
มีต้นควาย จะเอาไปเปรียบเทียบกับเขาเจ้าเถาะ
แต่เมื่อเช้าที่ป้าพูดป้าก็สบายเหมือนกันนะไม่รู้มันใครทุกข์เหมือนกันนะแต่ป้าโล่งมาก แต่อันนั้นคือพูดบางเสี้ยวบางอย่างแค่นั้นเอง บางอย่างป้าไม่อยากอะไรมากมายแต่ว่า ก็ให้ เอฟ ซี ได้รู้แหละเพราะว่าทุกคนก็คือยูทูบเบอร์ยอมรับไม่แหละว่าทุกอย่างที่ได้ก็คือมาจาก เอฟ ซี นั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาการทำอะไรอ่ะมันก็ต้องทำเต็มที่ ลุงกับป้าได้จาก เอฟ ซี ลุงกับป้าต้องออกแรงทุกอย่างเต็มที่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอะไรไม่ได้มาง่ายๆ รู้สึกว่าได้ข่าวว่า บางคนที่เป็นเคยเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้าเคยให้ความช่วยเหลือเนี่ยไม่รู้บาปบุญกรรมมันใดนะ ทุกวันเนี้ยบ้านที่ เอฟ ซี เคยสร้างให้ นะของที่ เอฟ ซี เคยซื้อให้ ขายใช้หนี้หมดแล้วทุกคน
อืม
ฮะ
ผู้ใดระบาดที่นี่
หลายคนมากบางคนก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่วงแม่ห่วงแม่น้องนะ
อืม
อาจจะเป็นอะไรทงทงเท็จๆประมาณเนี้ยนะ ขายที่ขายทางลิฟเข้ากีบเมฆหมดแล้วเวรกรรมมันตามตูดนะทุกคน ไม่ต้องให้กฎหมายมันทำหรอกนะใครที่ไม่บริสุทธิ์ใจทำอะไรเนี่ยเวรกรรมมันตามแน่นอน
ผู้ใดอีกเนาะบาดที่นี่
บ่อยากเว้า เดี๋ยวก็ขึ้นศาลแล้วก็จะสิเว้า
อืม
ถ้าไม่แอมกว่านี้อีก โอ้ยไอการ
อ่ะถาวรเหรอถาวร อ่า
ไอร้อนเข้ามา
เป็นเปรตเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวจะเอาไฟเร็วกันเผาเลยเนี่ยว่ามันแดดร้อนมากตอนเนี้ย
โฟมพวกนี้กันได้หมด
อ่ะ จริงๆอ่ะ
ฟังดำแจ๊ะ
ฮะ
มีแต่คนอยากฟังดำแจ๊ะ
มาฟังอยากฟังดำแจ้บ่
แต่ตัวนี้เย็น
อ้าวก็บอกว่าอย่ามาต้องอย่ามาต้องถ้ามาแตะป้าเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้
น่าดูก็เห็นเขาบอกว่า
ดำแจ๊ะก็ดำแจ๊ะเฮ้ยเลย
เขาไม่ชอบเสียงหัวเราะนะ
อืม
ไม่ชอบเสียงหัวเราะอีเถิก
อืม
แต่เอาคลิปอีเถิกก็ไปเปิด โอ้โหกระแดะอีกนะอันนะพูดดีอีก ป้าเป็นคนพูดไม่เพราะนะแต่ถ้าป้ารักใครก็รักจริงช่วยใครก็ช่วยจริงดุใครก็ดุจริงด้วย เห็นไม่ถูกต้องป้าก็ติก็ติงเลย ป้าไม่ได้สนใจว่าใครจะมองป้าไง แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องป้าก็ติง
จม จมเจงพร้อม
ผ้าสะอาดกว่านี้ก็มี
จมเจงพร้อม เอฟซี
จมกับเก้งพร้อม อ่า
ขอขอมีดได้ไหม
แต่ไม่ได้ประสงค์ร้ายนะคะทุกคน
โอเคครับผม
ไม่คิดร้าย
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม สรุปแล้วยังกันได้หูว่าผู้ใดคือดำแจ๊ะครับผมสวัสดีครับ
เข้าหาเองนี่
ดำใจกับแม่นป้านี่ล่ะสิเอ้ย
มีปัญหาจะได้หยัง
ถ้าว่ากันขาวบ่จ้ะ ไผดำแจ้บักนู่บ่
หนูข่อยขึ้นรักหนูผู้ใดดำแจ๊ะ
เออบักนู่ดำแจ้
อันนี้ดำจุ โอ้ดำโจ้เนี่ย
จัดการมันอยู่
ยังพอใจยังพอใจแล้วครับ
ทำมาหากินด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง นะ เกลียดเขาก็เหมือนเอางี้ง่ายๆเลย เหมือนป้าแตนลุงพลเนี่ย เกลียดใครนะไม่ชอบใครนะไม่เอาเสียงคนนั้นมาออกช่องโดยเด็ดขาด เพราะมันเป็นเสนียด ไม่ชอบใครฮะ ปานปานกันหาเสียงมาคุณปุณดาขอบคุณค่ะ
ลาเต้ลุงพลสักแก้วไหมครับ
โอ้
โอ้ย
ฮะ นะ
หมดภายในพริบตา
เอางี้
มันอร่อยจริงๆนะ
ฝากไปบอกคำเดียวแล้วกันนะป้าเป็นคน คิดยังไงพูดอย่างนั้นไม่โกหกนะถ้าป้าบอกว่าป้าเกลียดใครไม่ชอบใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีเสียงคนนั้นออกมาในคลิปป้าแน่นอน เพราะมันเป็นเสนียดกับช่องป้า เพราะฉะนั้นเกลียดป้าก็อย่าเอาเสียงป้าไปออกเลยเพราะว่ามันจะเผาช่องตัวเอง นะ เพราะป้ามันร้อน เอาความจริงมาพูดกัน รักใช่ไหมล่ะ แมนบอ รักนะจุ๊บจุ๊บบ่จังขาดเสียงเจ้าบ่ได้ เวลาพูดอะไรมีความจริงใจ แค่นี้ก็รู้แล้วคนชอบพูดโกหกนะ ยังไงก็โกหกอยู่วันยังค่ำ นะ เขาเรียกว่าอะไร เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงนะเกลียดเสียงหัวเขาเกลียดเกลียดเสียงหัวเราะ แต่ก็ชอบเสียงพูดเขา ใช่ไหมแมนบอ คุณชาญเอ่อใช่ไหมขอบคุณค่ะหนูก็เหลื่อมตามาเลยแน่โมเห็นเลย
เอาจุ่มเลยสามนาที
ใช่ อืม
อืมอืม
มันเหลื่อมตาเนี่ยโมเห็นอย่างเลยมันเหลื่อมมันเงา นั่งอยู่ที่โล่ง ป้าอยู่ที่โล่งทุกคนนะอยู่ที่โล่งแจ้ง ถ้าใครอยู่ที่มืด
สวัสดีค่ะสวัสดี
ก็มองป้าเห็นหมดแหละมองเห็นหมดแหละ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะ ก็ป้าแตนกำลังขึ้นไลฟ์สดนะคะเดือดประเด็นตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะ
แต่ป้าน่ะเวลาจะมองในที่มืดนะป้าต้องใช้ไฟส่อง
รวมถึงพูดถึงดำแจ๊ะนะคะ
แสงมันจะออกตอน
เอฟซีเนาะ
ตอนกลางคืน
ก็ฝากกดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ
จริงๆไม่อยากพูดอะไรเยอะ นะ
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะมือถือร้อนนะคะแทบจะวูบแล้วค่ะ
ไม่ต้องพูดลักษณะผู้ดี มันไม่ใช่ตัวตนของ
ก็ฝากที พี สกินทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ตัวเอง
สวัสดีค่ะ
ว่าคือป้านี่